ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง รวม 6 รุ่นรถมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ในปี 2020 นะครับ ปีล่าสุดนะครับ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็ไปดูได้เลยครับ รุ่นที่ 1 นะครับ จงเซินริวก้าคลาสสิกมินิ S 2019 นะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งนะครับ ผมจะเริ่มจากมือหนึ่งก่อนนะครับ ถือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดไฟหน้ากลม กระจกกลม สีล้อรถและยางรถ และดีไซน์ทั้งหมดให้ความรู้สึกย้อนยุค เหมาะกับคนที่ชอบสไตล์เรโทร เครื่องหนึ่งสูบ 4 จังหวะ 110 ซีซี ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง แบบคาร์บูเรเตอร์ โช้คอัพคู่ เบรกหน้าหลัง แบบดรัมเบรก สำหรับรถมอเตอร์ไซค์จงเฉินริวก้า รุ่นนี้มีให้เลือก4สีทั้ง Blue Chocolate Green White นะครับ และราคารถในรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ รถรุ่นต่อไปก็คือจงเซินริวก้า RK 100 นะครับ ยังคง จากค่ายจงเฉินริวก้านะครับ รุ่น RK10 ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่น่าสนใจสำหรับไบเกอร์ ที่เริ่มต้นมองหารถมอเตอร์ไซค์เท่ๆไว้ขับสักคัน รูปร่างเล็กไฟหน้ากลม เรือนไมล์เยื้องไปทางซ้ายของแฮนด์บาร์ ขนาดเครื่อง1สูบ4จังหวะ100 ซีซี ด้านหน้าเป็นโช้ค เทเลสโคปิก ด้านหลังโช้คอัพคู่ ระบบเบรกหน้าหลังแบบดรัมเบรก มี3สีให้เลือกคือ Black Green White นะครับ ส่วนในราคารถรุ่นนี้นะครับ ตกอยู่ที่ 29,900 บาทเหมือนกันนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นของ มือสองนะครับ ราคาไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ คือ Yamaha Exciter 150 ปี 2558 ถึง 2559 นะครับ จาก Yamaha รุ่น X 150 Exciter 150 ที่ราคาเปิดตัวสูงถึง 60,000 กว่าบาทเลยทีเดียว เป็นรถมอเตอร์ไซค์ถึงแม้ บ้านกึ่งสปอร์ตที่เครื่องแรงถึง 150 ซีซี จังหวะ 4 จังหวะ 5 เกียร์ 5 เกียร์คลัตช์มือ ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์และเติม E20 ได้ด้วยนะ จุน้ำมันได้กว่า 4.2 ลิตร เรือนไมล์ดิจิตอล ไฟหน้าฮาโลเจนและเดย์ไลท์แบบ LED ตัวรถออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกเพียว น้ำหนักเบา ลู่ลมได้ดี สตาร์ทมือและเท้าได้ และรถราคารุ่นนี้นะครับ ราคาประมาณ 20,000 บาทนะครับ อันดับต่อไป Honda PCX Honda PCX 125 ปี 2553 นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์เครื่อง 125 ซีซี หัวฉีด PGM ขีด FI 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ถือเป็นรถสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์หรูหรา จุดเด่นของมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่นนี้คือระบบสมาร์ทเงียบ แถมมาด้วยระบบ Idling Stop ที่จะดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ว่าง และรถหยุดนิ่งเกิน 3 วินาที ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ยิ่งขึ้น และเครื่องยนต์จะทำงานทันทีเมื่อมีการบิดคันเร่ง ระบบสตาร์ทมือ โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก โช้คด้านหลังแบบยูนิสวิง และรถราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ ต่อไป รถรุ่นต่อไปคือ Suzuki GD 110 HU ปี 2560 ครับ มาที่คนรักมอเตอร์ไซค์เรโทรกันครับ Suzuki GD 110 HU สะท้อนสไตล์และตัวตนได้เป็นอย่างดี ด้วยไฟหน้ากลม พร้อมกระจกมองข้าง ก้านสูงและสีขาวพร้อมลายกราฟิก เอาใจไบเกอร์เรียวเรโทร นอกจากนี้มอเตอร์ไซค์จาก Suzuki รุ่นนี้ยังมีสีอื่นๆให้เลือกทั้งสีดำ สีน้ำเงิน สีแดง และสีเทา เครื่องยนต์แบบ SOHC ครับ ผมอ่านไม่ออกโทษทีครับ โซอะไรนี่แหละครับ 4 จังหวะ 113 ซีซี เกียร์ 4 สปีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ และรถรุ่นนี้ตกอยู่ที่ราคาประมาณ 26,000 บาทนะครับ และมาถึงรถรุ่นสุดท้ายคือ Honda Zoomer X ปี 2558 นะครับ สำหรับ Honda Zoomer X เป็นรถมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของบ้านเราด้วยดีไซน์โครงรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเป็นโครงทับเฟรมทำให้รถมีความทนทานไฟหน้าดุดัน เรือนไมล์แบบดิจิตอลในส่วนของเครื่องยนต์รถเป็น ESP ขนาด 110 ซีซี บนหัวฉีด PGM FI พร้อม Idling Stop System มีระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลัง Combi Brake System รองรับน้ำมัน E20 สำหรับมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน 30,000 บาท รุ่นนี้มีสีให้เลือกคือสีขาว สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีเงิน สีเหลืองนะ และสีเหลืองครับ ส่วนราคารถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ ราคารถมอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นถือว่าน่าสนใจมากๆ เมื่อเทียบกับฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มค่าทั้งมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เกิน30,000 บาทมือหนึ่งและมือสอง ใครที่ไม่มั่นใจเรื่องการ test รถมอเตอร์ไซค์มือสองก็เลือกเป็นมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งส่วนใครที่ชอบรุ่นมอเตอร์ไซค์มือสองและเซียนด้านนี้อยู่แล้วก็ลุยเลย เพราะแต่ละรุ่นก็ยังน่าซื้อมาใช้งานอยู่ในปี 2020 นะครับ ก็ ขออภัยที่ผมพูดติดๆขัดๆนะครับ และก็อ่านที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่านออกมั้งไม่ออกมั้งก็ขออภัยนะครับ ก็ มาก็พิมพ์คอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ